บ่ได้ไปบุญปู่ อยู่ไสล่ะ อยู่ทางใดเนาะบ่ คือพ่อบ่เนาะถูกเนาะโดนจะได้ ไปเขียนโม่บอกเด้อไปทางใด
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครู สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ครูนี่แหละค่ะกำลัง
ค่ะ ค่ะ
มาจุดธูปนะคะเสี่ยงทายนะคะจุดธูปเสี่ยงทายขอท้าวกุเวรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาผู้ลางคนก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะว่าปู่เพิ่นทักว่า มาเบิ่งพศสร้างของท้าวกุเวรนะคะ
ค่ะ
ของท้าวกุเวรสร้างเสร็จเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนหยัง ยี่สิบหกมีนา ยี่สิบหกมีนาสองห้าหกหกนะคะ ปู่ว่าเอาคันอยากได้สุขได้ลาภได้สุขได้หมาน มื้อนี้แล้วว่าเนาะมื้อนี้อ่ะลองเสี่ยงทายให้
ค่ะ
เอฟ ซี ลองเบิ่งนะคะเพราะว่ามันมีงานมื้ออื่นได้บุญกฐิน
ค่ะเพราะว่า ค่ะมีงานมื้ออื่นค่ะ
ค่ะเพราะว่าลูกหลานก็บ่ได้สู้หวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ก็ขอ มีปู่เท่านั้นแหละสิช่วยลูกหลานได้พอให้มีเงินมีคำ ได้เฮ็ดได้สร้าง
ค่ะผู้ใด
มื้ออื่นแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นกฐินนะคะ
ค่ะ
ต้นกฐินพร้อมกับ มีวงดนตรีเนาะค่ะลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ มีนักร้องรับเชิญนะคะก็มีสาธิต สาธิตทองจันทร์พร้อมกับสมจิตบ่อทองนะคะเด้อ หาพอดีมากกันร่วมแล้วนั่นเพิ่นบดให้เลยเนาะ
ค่ะโพสต์พอดีเนาะอืม
อ่าอาปูไหวหอนโอ้ยปานรับ
ค่ะ น่าเหลือเชื่อค่ะ
เพิ่นเพิ่นรับรู้คักเนาะเพิ่นปูรับรู้คักแหละนะปูเอ้ยท้าวกุเวนท้าวกุเวนท้าวเวสสุวรรณโปรดประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อสาธุมื้อนี้ล่ะมื้อนี้
ค่ะ เพราะว่าปู่มอบหมายให้แล้วเด้
โชคหมาน
ปู่มอบหมายให้ท้าวกุเวร
อ่ะ เออ บัดนี้เป็นหน้าที่ของปู่
เป็นท้าวกุเวรค่ะ
ประทานโชคลาภ นี่ค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกหก สองห้าหกหกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เสร็จมื้อวันที่ยี่สิบหก หาแม่นปู่ให้มาเบิ่งแตังหวัดก่อนเข้าเปเลย
แม่นค่ะสองหกเป๊ะเลยค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ปู่เราทักเราทักบอกแตงโมเนาะ
ค่ะ
กับพวกแม่เตียงว่า เออคันอยากได้โชคได้หมานอยากมีทิปอยากมีพวงมาลัยให้แม่ครูหรือว่าพวกนักร้อง
ค่ะ
ไปเอาอยู่นำท้าวกุเวรอาพ่อสิเรียกธูปให้แล้วว่า
ค่ะ
พร้อมกับพศเนาะค่ะว่าสร้างเสร็จพศใดปู่ว่าสองห้าหกหก
ค่ะ
ห้าหกหกเนาะค่ะสองห้าหกหก
ค่ะจดไว้ด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สองห้าหกเพื่อ
เอออาจจะเป็นหวยรัฐบาลไทยก็บ่แน่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ เสี่ยงโชคมื้อแลงแล้วก็ยาวฮอดค่ะหวยรัฐบาลค่ะ
สองห้าหกหก เออถ้าได้กินข้าวตับบักฮอกบักฮุงแม่นบ่
ค่ะ
แตงโมถ้าเบิ่ง
ค่ะ
เออรอลุ้นเด้อค่ะเนี่ยชมบรรยากาศไปก่อนนะคะอันนี้ท้าวท้าวกุเวรสร้างเสร็จพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกส่วนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแตงโม
ค่ะ
เดี๋ยวพามาเบิ่งมันมีเพิ่นระบุไว้อยู่เนาะสร้างเสร็จเพิ่นนั่นให้สร้างเสร็จเมื่อปีพศ
ค่ะ
อันนี้วันที่เก้าพฤศจิกาสองห้าหกห้านะคะท้าวเวสสุวรรณสร้างเสร็จก่อนปีหนึ่งนะคะแล้วก็ท้าวกุเวรต่อมาเป็นท้าวกุเวรเดี๋ยวนี้กำลังโอ้มหาเจดีย์ทำไมสวยจังคุณนะใส่สีเขียวเลยเด้โอ้เราไปเฮ็ดน้ำริมน้ำโอ้งามงามเนาะสวยงามเดี๋ยวแตงโมจะสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวกล้องส่องไป ค่ะ
เดี๋ยวรอเลขธูปซะก่อนก่อนสิไปน้ำมาล้างมันสิบ่ายสามก่อน
ค่ะ
เออเออวันนี้วันนี้แม่ครูจุดได้แดดแล้วได้บัด
ค่ะแม่ครูอธิษฐานเสร็จก็แดดเลยเนาะค่ะ
นั่นเบิ่งรถส่องแดดให้เพิ่นเบิ่งด้วย แดดแล้วเห็นบ่นั่นแดดแล้วบัดนี้หาเลี้ยวว่าหันมันร้อนมันแดดคักไปเบิ่งอีกออกอีหลีบ่เห็นเด้อเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้
เห็ดมาแล้วค่ะ
ว
แต่ว่าปู่ให้เอามาแดงมา
ดีใจแล้ว ปู่ให้เอามาแดงมาแม่ครัวขึ้นรถเบอร์สิบเก้าแล้วว่าหั่น
ค่ะ
พอดีขึ้นแล้วปู่ว่าลงไป มีคันแดงแม่ครัวติดเคียงแล้วก็ได้ดับ
ค่ะ
แม่ครัวเลยได้ดับ
ค่ะตอนที่แม่ครู่
อ่ะ แปลกดีนะคะ
ขึ้นมาแดงก็ออกเลยเด้อค่ะ
เออก็จังว่า
เจ็ดหนึ่งค่ะ
ที่แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ทำไมล่ะเก็บเหียนมาบ่งามเลยเหียนสวยงามมากอย่าลืมพาดูไปเด้อ
ถ้าว่าอันนี้โดนแล้วนี่เนี่ยเจนเรียกจนเขาอันลืมแล้ว
<laughs>
เขาเรียกจนลืมรหัสอ่ะ
โอ้หนึ่งสามเจ็ดออกสามตัวตรงนี้เลย
ฮะ
นิสัย
เจ็ดออกแล้ว
ออกอีหยัง
ออกหวยล่างสันติภาพ
นั่นอันปู่ตาให้คิดเนี่ยแม่เลขมันแม่นท่านเดียว
หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดออกสามตัวนี่นี่สามตัวตรงเลย
เย็ดยังแตงโม
โอ้
ไม่ยังเนี่ยไปเบิ่ง พี่ไปไปเบิ่งแตงโมไปตั้งกล้องพี่อยู่ทางพี่
เอาก็ไปตั้งอยู่
แตงโมไปยังไปอวยหลังใส่บัดนี้
ว่า ว่าก็ไปเลี้ยงเลยเอาเลย
เล่นก็ใส่เจีเอาโอ้ยเงียบเดียบัด
โอ้ เหงือดไหลไปเล่ง
ข้อยว่าข้อยว่าอยู่ ข้อยก็พิจารณาเจ้าอยู่แล้ว
เล่งยังไงก็บ่เห็นเลย โอ้แตงโมเอ้ย
โอ้
เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงคัก
เจ็ด นั่งเลี้ยงยังคักจีเด็กอยู่ซ้ายอยู่ใส่จี
อืม
ลบห่มบ่วะ
มีท้ายไปทางถูกเนาะ
เล่งมาเลยก็บ่เห็นแตงโม
ไม่ว่าโอ้หาเจ็ดแล้วก็
เรียกว่าเลยเนาะ เย็ดมาแล้ว
แดดจ้า
ป้าเจ็ด เจ็ดมาเจ็ดมา
ใช้สอดสุดจังบาทเป็นพี่น้อง ชีสุบุญ
ตัวท้ายสุดนี่สุดสุด
แบบนี้เริ่มแล้วนะคะหนึ่งสองหนึ่ง
ท้ายเลยค่ะ
ป้า
แล้วทางมือ
ทางมือนี้แม่คุณ กอดหัวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแอดแตงโมกราบสวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะแอดแตงโมค่ะ
ยี่สิบหกมีนาสองห้าหกหก มาแล้วเจ็ดหก
ตามแม่ครู่มา
เด่นชัดนะคะ
วัด
เจ็ดหกเด่นชัด
ป่าบันมืดหรือว่าวัดปู่เททองเนาะค่ะ ค่ะมาส่อง เพราะว่าปู่บอกว่าอยากได้โชคอยากได้ลาภให้มาเอาอยู่กับองค์ปู่ท้าวกุเวนเนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยมาจุดธูปค่ะ เพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ เอฟ ซี ค่ะอยู่ วัดปู่เททองค่ะปู่บอกว่าให้มาเบิ่งเนาะค่ะว่าองค์ปู่ท้าวกุเวนสร้างเสร็จมื้อใดค่ะองค์ท้าวกุเวนเนาะค่ะสร้างวันที่ยี่สิบหกค่ะมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เอฟ ซี เฮากับพิพิจารณาเบิ่งช่วงนี้รอเลขธูปค่ะเลขธูปก็เจ็ดกับหกมาแล้วค่ะช่วงนี้เนาะค่ะเฮาก็รอตัวที่สามค่ะ รอลุ้นตัวที่สามไปนำกันเนาะค่ะ
คือไร
ค่ะเลข เจ็ดเลขหก ยังได้ก็เป็นห้าค่ะ
เป็นหาครับยังไงก็เป็นหา
ยังได้ก็เป็นห้าเนาะค่ะเจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้า
หาหกเจ็ดนี่จะคือแค่ว่าเลี้ยงอีหลีว่าเอา
ถ้าไล่จากข้างล่างมาก็เป็น ห้าหกเจ็ดค่ะ
ข่อยยังว่าข่อยฝันเมื่อคืนยังว่าเขาเลี้ยงเด้อสั่นเลี้ยงอีหลี
เจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ
หาหกเจ็ดเป๊ะเลย อู้ก็โพดโพด
ห้าหกเจ็ด
ชัดเจ๋วค่ะ
ห้าหกเจ็ดอีหลีเลี้ยงอีหลี
ห้าหกเจ็ดเลขเลี่ยง
ค่ะแอด กราบสวัสดีทุกคนเนาะค่ะ ช่วงนี้ค่ะเลขธูปที่แม่ครูเขาจุดไว้อยู่หน้าองค์ปู่ท้าวกุเวรเนาะค่ะ ค่ะ ห้า หกเจ็ดหรือว่า อย่าลืมกันนะคะเจ็ดเก้าห้าหรือว่าห้าเก้าเจ็ดค่ะ พี่น้องเฮาพินิจพิจารณาเบิ่งขอให้สายบุญค่ะที่ผ่านเข้ามา รับชมรับฟังให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์แฮงจะลำลำรวยๆค่ะก็อย่าลืมนะคะห้าหกเจ็ด หรือว่าห้าเก้าเจ็ดค่ะ ผู้ใดอยากได้พวงมาลัยให้แม่ครูค่ะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งหรือว่าจะเป็นหวยรัฐบาลค่ะวันที่หนึ่งค่ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆเนาะค่ะ โชคดีทุกคู่ทุกคนค่ะ แตงโมพารวยกับสวัสดีค่ะ